สบายดีสวัสดีพี่น้อง วันนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าเนาะ ที่ช่องสาวปอห้วยยาง ตอนนี้เฮาก็ขึ้นแต่เกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องไปหาหน่อไม้ก่อน ไปหาหน่อไม้ก่อนเนาะ ไปหาหน่อไม้มาแกง คิดอยากกินแกงหน่อไม้พี่น้อง ตอนนี้ก็จะไปหาหน่อไม้ เกี่ยวยังอยู่ในกระต่ายเนาะ ขึ้นแล้วก็ล่วงไปเลยเนาะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้แคมห้วย นาอยู่ใกล้แคมห้วยเนาะ ไปหาหน่อไม้แล้วก็จะไปที่เอาหญ้านาง หญ้านางใบหญ้านางเลย มาเด้อพี่น้องมาเด้อ มื้อนี้สิมากินแกงหน่อไม้เนาะ มากินนำกัน ครึ้มอีกเลย ฝนสิตก ตอนนี้เราก็อยู่ป่าก่อนหน่อไม้ หาหักอันแหนงมัน <laughs> คือหน่อไม้อึดหน่อไม้อยากเลย แซ่บเนาะ แกง แกงยามอึดนี่ก็จะแซ่บคัก อู้ย จิหล่อ จิหล่อขึ้น เอาจิหล่อไปแกงใส่หน่อไม้ มีกระปูใส่กระปู แซ่บ ขึ้นไปเอายอดหมักอึ หมักอึ มาหลอกมันก่อนเนาะ นี่ เห็นแล้ว หมุนป่าหมุนดงเลยพี่น้องเออ นี่เนาะ หน่อไม้ไหล แกงคักเนาะ หมดแล้ว จิหล่อก็ฮ้อง จีดจีด มาเบิ่งแถวเทิง แหนงมันพี่น้อง แหนงมัน ไปแกง พอได้กินเนาะ พอดอน อึดอึด โอ้ นี่พี่น้อง พอได้เนาะ คนช่วงนี้เขาเกี่ยวข้าว ตอนนี้เราก็ได้หลายพอสมควรอยู่พี่น้อง ไปตื่มโตอยู่เที่ยงอีเนาะเพราะว่ามื้อเช้านี้เราก็ หักมานำทางนำเนาะ ตอนนี้เราก็จะไปฮีดยานางต่อพี่น้องไป ยานางก็อยากอึด แต่หน่อไม้ค่ะบ่อึดเนาะ คน บ่ค่อยได้หาช่วงนี้ ยานาง หาตามป่าเฮา บ่ค่อยงามปานใดเนาะ เตี้ยนะ บ่ละใบสองใบพี่น้องเอ้ย <laughs> หาต่อไปเนาะเอาจนพอแกงพู้นแหละ พอยีพู้นแหละ แกงน้ำนะนางเขียวๆจังคัก แซ่บ มีบ่มีบักอึ เพิ่นมีบักอึหรือว่าฟักทองเนาะพี่น้อง แกงใส่ข้อยเพิ่นมักมักนะ กินแซ่บ โยมเอาผักขี้แยงก่อน หอมดี เลือกเอาอยู่เฮือนพุ่นเนาะพี่น้อง ฟ้าว ฟ้าวค้นเข่า ย่านฝนตกห่ำเข่าอีก เมื่อหาเลือกเอาอยู่เที่ยงพุ่นแหละ ยากเนาะบ่ค่อยได้ลง YouTube ยากว่าสิแหละพี่น้อง ฟ้าวนำเข่าเนาะแล่นนำเข่านำ เพราะคนเฮามันบ่หลาย คนอื่นน่ะคนเขาหลายเขามีเวลาถ่าย ผู้หนึ่งบ่เฮ็ดก็ผู้หนึ่งเฮ็ด คือเฮาผัดบ่มีเนาะ คนเฮามันบ่หลาย คนดำคนสองคน ช่วยกัน ได้เลย ผักขี้แยงงามๆเนาะ ตอนนี้เราก็มาฮอดเชียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ขุดเอาหัวข่า หัวข่าป่า ขุดเอาเนาะ เอามาเมียนใส่ต้ม ยามเฮ็ดกินยามมีต้มปูต้มปลาอิหยังก็เนาะ เราก็ ขุดมาไว้ ยามอยากใช้แล้วมันบ่มี ก็เลยขุดมาไว้ซะแล้ว ไม่เศร้า มารวมกัน หักมานำทางเนาะทาง วันนี้คิดอยากกินแกง มาเด้อพี่น้องมากินแกงหน่อไม้นำกันเนาะ แกงหน่อไม้อยู่นะ แซ่บคือเก่า ถ้าบ่แซ่บค่อยแซ่บเนาะ เห็นบ่พี่น้องเอ้ย บ่เห็นเนาะมันต่ำกระดอก ตอนนี้ก็สิมาปอกพี่น้อง ตอนนี้ก็สิมาปอก ลมพัดเย็นว่อยๆ ลมจะมีครึ้มฝนนำ นี่ขึ้นไว้เนาะ เป้าน้ำเข่า บรรยากาศก็ดีหลาย จักต้มเรียบร้อยเลยพี่น้อง รอแค่มันจืดเนาะ อาจสิบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคักเด้อเพราะว่าฟ้าวเนาะ ฟ้าวน้ำเข่ามื้อนี้ เดี๋ยวสิไป ขออันหมักบวบเนาะ อยู่หน้าลาน แล้วก็สิไปชวนเพิ่นมากินนำเลยแต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาหรือบ่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิค้างไว้นี่ มาพอดีก็น่าจะแกงได้เนาะ ตอนนี้ก็คือสิขึ้นอายนี่ ไปกันเลยพี่น้อง เพิ่นบอกให้ไปเอาอยู่เพิ่นว่า ไปเอาเด้อเพิ่นว่ามักบวบอยู่หน้ามีอยู่ ให้สิไปขออยู่หน้าเพิ่นเนาะแล้วก็สิชวนเพิ่นมากินเลยบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิ มากินหรือบ่แหละ <laughs> ย้านแต่เพิ่นกินข้าวแล้วก็บ่จักเนาะ ก็ย้านเนาะเราก็สิชวนเพิ่นมาบ่มาก็ตามเนาะ หน้าเพิ่นก็พู้ บังป่าเพิ่นล่ะพี่น้อง ตอนนี้เราก็มาฮอดเที่ยงนาน้อยพี่น้องแม่นเที่ยงดอกตูบพี่น้องตูบเพิ่นเนาะเข้าเพิ่นก็งามงามจักอยู่ไสคนจะบอกยังบ่ได้ขึ้นแต่กลางนาเกี่ยวเข้ากับแฟนเพิ่นเนาะสองคนเมื่อยพอสมควรเพิ่นย่างมาฮอดโพอยู่กลางนาโพพอแล้วขึ้นให้ใส่บวบหันมาขอมักบวบด้วยนี่ยอดมักเอื้ออยู่ไสซะยอดมักเอื้ออยู่พวเออเดี๋ยวจะไปเอายอดมักเอื้อก่อนนะเกี่ยวได้ซองไห้แหละเก่งเติบเด้อเกี่ยวได้ซองไห้ยังไม่ได้พากันขึ้นวัดนี่ฮะเลิกแต่นามาเกี่ยวได้ให้หนึ่งเออป้าไปกินแกงหน่อไม้อืมมักอื้อเพิ่น
อันนั้นไม่ไปตู่นะ
ยังบ่กำงานอู้เพิ่นอีตู้มีอยู่อาเพิ่นซื้อมาเมื่อเช้านี่
ชื่อเจ๊ตัวน้อยบ่หรือตัวใหญ่
หมายถึงอีหยังโอ้ยหมายถึงยอดมันมักอื้อแก่มีนะ
บ่มีอะไรแก
ฮะคันมีก็ดีคันมีก็ดีเลย
ยอดมันก็ได้ทางมันน่ะดิ
ว่าคันมีก็ดีเลย <laughs> เอาไปใส่แกงหน่อไม้โอ้มักอื้อเพิ่นฮักกะมาก
หมากตะเฮงแล้วมันหมากกรอบ
อืม
มันมีหมากหนึ่งในทหารมา
มีสองหน่วยอยู่ในนี่เดี๋ยวเด็ดเอา
นี่นี่ทำไมพอดีแกใส่กัน
ดอกมัน กับยอดมัน
เฮ้ยที่นี่หมากใหญ่เลยนะ
สิแกงไม้นะนี่
อันนี้ก็เข้าอีกาคือกันนะ
เออ
แต่กามันน้อย
ให้นะพวก
หาอยู่กกลูกอก
งามคักอีหลีเนาะ
ได้เขาหวานเขาได้ค่ะเห็นแต่ปลายมันค่ะ
ตอนนี้ฮักก็ได้ <laughs> เพราะว่าอะไร
ลกหญ้าออก
ข้าวหวาน
สี่
น้าไผคือกันเออขับบนโลกหญ้า
สามไห้นะงามอยู่
เออ
มันบ่มีหญ้าแต่มันมีแต่เข่าเลย
ได้ดอกมักอึหามักบวบต่อว่าแต่ญาติแต่เพิ่นกินข้าวแล้วบ่จักว่าเที่ยงเลย มาพอยังบ่ได้พากันขึ้นแต่กลางนา พาก็ได้เพียงกินเที่ยงหันบ่ไดีอันนั้นนี่
อันฮะ
เออ
ปลาทูแล้วก็มักแตงกินเลย
อ๋อมื้อเช้านี่ค่ะบ่
เออ กินแล้วก็กินแล้ว
คืออยู่สูงแท้ สิเอา ตอนนี้เขาก็ได้แล้วพี่น้องได้ทั้งอัน หมักบวบหมักอื้อเนาะหรือว่าฟักทองนั่นเองแล้วก็ยอดเอ้ยบ่แม่นเอ้ยทั้งยอดแล้วก็ทั้งดอกเนาะ แล้วก็ได้ผักอีตู่มั่งกกหนึ่งเพื่อที่สิเอาไปอัน ไปปลูกเลยเนาะ ของปลูกของอันนี้เพิ่นหลาย อยู่หน้าสบายเนาะ เดี๋ยวเราก็สิไปแกงถ่าเพิ่นพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นจะว่าเพิ่นสิไปกินน้ำลังเนาะ เดี๋ยวปอก็สิฟ้าวย่างเมื่อแกงถ่าเพิ่นก่อน มากินนำกันเด้อพี่น้องกินหลายคนจังแซ่บเนาะ บรรยากาศก็ลมพัดวอยๆคือฝนสิตกคือว่า <laughs> ครึ้มนี่เนาะพวก ตอนนี้เขาก็มาฮอดเที่ยงเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เพื่อจะได้กินเนาะแกงหน่อไม้นี่ก็ได้ เฮ้ย แห้งเซ็ตแห้งสวายเลยเนาะ แห้งยากแห้งฟ้าว หน่อไม้ก็แห้งซ่า สิแหละบ่มีคนหาไว้ให้เนาะ คันเฮาต้มเมี่ยนแล้วเฮาลงไปเกี่ยวข้าวแล้วเออคืออยู่ ทีนี้เฮาก็สิมา ปอกลอกอัน อันนั้นมันออกพี่น้อง เนาะ ลอกออก เพื่อเฮาสิแกง ลอกขนมันออก ลอกได้ส่ำใดส่ำหนึ่งก็อย่าเนาะพี่น้อง เฮาก็สิมาหั่นหมักอึน้อยเนาะ ใส่แกงหน่อไม้ เฮาสิหั่นหมักอึหมักบวบพี่น้อง ใส่แกงหน่อไม้เนาะ งามคักอะเลย มักอึน้อย เพิ่นว่า เอามักอึน้อยมันมักอึอ่อนมันจั่งแซ่บ ตอนนี้เราก็สิมาตำข้าวเบือกันเลยพี่น้อง เตรียมแกงเลยพี่น้อง อยากเข้าเลยเนาะ ยานางเขาก็ยี่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เฮ็ดฟ้าวเนาะ <laughs> บ่มีลูกมือเนาะ เฮ็ดผู้เดียว ต้องฟ้าว เอาหน่อไม้เอาขึ้นมาแล้วควันอ้วยอ้วย น้ำยานางก็เคี้ยวคักอะลี ข้าวเบื่อ นี่สิเป็นจิโร่แมงมันแมงมา หมักบวบพี่น้อง ใส่ไปเลยเนาะ ฟ้าว ตอนนี้หิวแฮง อันนี้เป็น ฟักทองเนาะ ฟักทองผสมกับ ใส่อันใส่กับอัน อันนี้นำ ผักหยังวะ ผักขะแยงเนาะ ปนกัน ยอดมักอึ เผื่อน้ำผักน้ำอันมักบวบออกกะ บ่แม่นสิเต็มหม้อบ่พี่น้อง <laughs> เขาก็เลยใส่น้ำยานางแค่หน่อยเดียวเนาะ แกงหลายมื้อนี้ มาเด้อพี่น้องมาเด้อแกงเผื่อพี่น้อง ทุกคน เอฟ ซี ทุกคนเลยเนาะ มากินนำกัน แซ่บๆ เดี๋ยวเราก็สิเอาไปค้างเลยบัดนี้เด้อพี่น้องเด้อ เดือดแล้วพี่น้อง เดือดแล้วเป็นตากินคักเดี๋ยวเราก็ใส่ผักอัน ผักเอวผักขะแยงลงไปอีกเนาะแฮ่งสิน่ากินเข้าไปอีก มีครบเครื่องเลยโอเคพี่น้อง ถ้ามีบ่ครบเครื่องแล้วเบิ่งสีมันบ่เป็นตากินเนาะแกงหยังอีหยาแกงหยังก็อย่าเนาะถ้ามีมีผักหลายๆแล้วมันสิน่ากิน มีแมงจีหล่อนำ แมงมันแล้วก็ แมงม่าเนาะ โอเคพี่น้องตอนนี้เราก็ไปกินกันเลยเนาะได้เลย มาเด้อมาเด้อมากินนำกันเนาะ เดี๋ยวสาวปอสิเอาผักขะแยงลงเราก็ขึ้นกันไปเลยขึ้นไปกินกันเลยพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง หอมกุ้มๆ เราใส่ผักขะแยงเรียบร้อย แซ่บ แซ่บแซ่บ แล้วละบ่หิวข้าวละได้ เยอะเลยพี่น้อง ว้า ให้เสียดายให้เหีย นี่ นี่ อืม น่ากินน่ากิน เหล่าก็มี มาเด้อพี่น้องมาเด้อ มาเด้อมาเด้อกินนำกันเด้อพี่น้อง หาร้านร้านยังบ่มาเนาะ กินก่อนแต่ว่าจงไว้ให้เพิ่นเลยแหละ ยังพาคนเข่าอยู่ ข่อยก็กินแล้วข่อยก็สิไปคนเข่าคือกันเนาะ จีเพิ่มน้ำลงไปข้างหนึ่ง อิ่มแล้วพี่น้อง ไม่เป็นไร บักหลายเนาะสมอยาก อยากเนาะ อาจจะบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอัน ครบคนเนาะเพราะว่าเพิ่นอาย อายกล้องเพิ่นบ่กล้า เพิ่นก็เลยเข้าผู้เดียว โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อมักก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปอในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็มื้อนี้ก็พาพี่น้องมากินแกงหน่อไม้เนาะ อาจจะมีคลิปบ่หลายเนาะเพราะช่วงนี้ก็ยุ่งยากอยู่ตอนนี้ก็ครึ้มฝนมาเลยตอนนี้เราก็จะฟ้าวลงไปเก็บข้าวก่อนเนาะพี่น้อง โอเคพี่น้องไปแล้วพี่น้องสบายดี